สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ไม่ว่าจะรับชมนะคะ ผ่านช่องทางของ YouTube เนาะ ช่องร้านเกจิมหาเวท หรือว่าจะรับชมนะคะ ผ่านช่องทางของ Facebook ค่ะ Facebook Fanpage Facebook กลุ่มนะคะ ของร้านเกจิมหาเวท ศูนย์จองพระใหม่เครื่องรางของขลังเนาะ ก็สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆทุกๆท่านเลย สำหรับวันนี้ค่ะ ด้านหน้านี้นะคะ ที่เห็นนะคะ เหลืออยู่เพียงเท่านี้ ก็พยายามเอาอะไรที่แบบว่า ไม่ได้เยอะมากมายเนาะ ก็เอามานะคะ เพราะตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เหลือเพียงเท่านี้จริงๆ แล้วตอนที่ได้ก็คือไม่ได้อัดคลิปเลย ก็เห็นนั้นมีแค่นี้ก็เลยนำมาอัดคลิปนะคะ ให้พี่ๆได้ชมในช่วงของพระเครื่องมหาเวทเนาะ ก็อย่าลืมนะคะ พี่ๆที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดถูกใจค่ะ กด Subscribe นะคะ ช่องร้านเกจิมหาเวทช่องนี้ด้วยนะ ก็วันนี้ตามนี้เลย เป็นเหรียญแววนกยูงนะคะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นมีแต่คนรักคนชังไม่มีนะ เดี๋ยวจะมาแกะกันเนาะ แล้วก็ใครชอบรายการไหนก็ ทักทายกันเข้ามาอีกทีนึง อยากจะปิดองค์ไหน เดี๋ยวน้องปาขอดูรายละเอียดนะคะ ของรุ่นนี้หน่อย แต่เห็นเขาเห็นอะไร คือเห็นว่ากระแสเนี่ยแรงมากๆเลย เพราะว่าอย่างที่บอกคือรุ่นเนี้ยได้มาแค่ไม่กี่องค์เองนะคะ มีแต่คนรักเนาะ มีแต่คนรัก เดี๋ยวปาดูข้อมูลเขาหน่อย ฝนก็จะตกแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล ยังอยู่กับแม่อยู่ มีแต่คนรัก คนชังไม่มีเนาะ ก็ดีค่ะ ชื่อรุ่นก็ดีจัง คนชังไม่มีนะคะ อยากได้เป็น ใบจอง เราจะได้รู้ว่าเขามีอะไรบ้าง ก็ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้รับสายนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะลุ้นกันเนาะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้รับสายนะ เพราะว่าปาปิดเสียงเอาไว้ แล้วก็ไม่ค่อยได้ตอบแชทเท่าไหร่ เพราะว่าจะต้องดูแม่อยู่ตลอด ช่วงนี้ ไม่ได้รับสายเลย เพราะว่าจะรับได้ก็ช่วงที่ว่าแม่ตื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย นี่แม่ก็ตื่นอยู่ ดูทีวีอยู่ หลวงพ่อพัดเนาะ มาดูซิว่าวันนี้เขามีเนื้ออะไรกันบ้าง เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะคะ เป็นอีกหนึ่งรายการที่หลายๆท่านคือ กระแสแรงอยู่เหมือนกัน เพราะว่าแป๊บเดียวหมดจริงๆค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะ มีแต่คนรักเนี่ย คนชังไม่มี เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าปาแย่งมาได้ก็แค่ 20 เองค่ะ แล้วปาก็ออกไปให้จอง 10 แล้วนี่น่าจะเหลือประมาณเนี้ย 10 ไหม 2 4 6 8 10 จริงด้วย ใช่ เพราะว่าน้องปาจำได้ว่าได้มาแค่ 20 เท่านั้น แล้วก็ยอดเขาเต็มค่ะ หาใบรายการยากจัง เดี๋ยวเรามาแกะลุ้นเลยดีกว่าเนาะ ว่า เพราะว่าไม่เจอใบจองเขาเสิร์ชหาดูก็ไม่เจอใบจองของรุ่นนี้นะคะ มีแต่คนรักคนชังไม่มีเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรเรามาแกะลุ้นกันดีกว่า เนาะเขาก็จะซีนมานะคะน่าจะเป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคแหละ อ๋อมันก็เป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะคะ ก็อัปเดตอาการแม่หน่อยหลากหลายท่านนะคะพี่ๆหลายท่านคือ แบบน่ารักมากๆเลยบอกช่วงนี้ไม่ค่อยได้กวนน้องปาหรอกเพราะว่า น้องปาคอยดูแลแม่อยู่เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ก็ตอนนี้ก็ ให้คีโมครบ แล้วยังไม่ได้ครบค่ะคือให้ครั้งแรกแหละแต่ว่าคุณหมอเขาให้ไป4ขวดก่อนนะคะก็โอเค ก็ กินข้าวยังไม่ได้แต่ว่าก็ยังดีที่ได้กินผลไม้ได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวนะเรามาลุ้นกัน ว่า <laughs> ไม่ใช่พระหายนะอยู่ข้างล่างนะปิดเอาไว้ ดูสิได้เนื้ออะไร สวยงาม จะไปลุ้นเองหรือจะให้ปลาแกะเนี่ยปลาว่าไปลุ้นเองดีกว่ามั้ง สวยดีค่ะ เหรียญสวยนะเนี่ย สวยสวย ลงยาเนาะน่าจะลงยาข้างในใช่ไหมเดี๋ยวปาดูก่อนลงข้างในเป็นลงเป็นสีเหลืองนะคะลงยาเหลืองแล้วก็ลงยาจีวรนะคะ ตามนี้เลยหน้ากล่องนี้เลยนะคะรุ่น นี่มีแต่คนรักคนชังไม่มีเป็นเหรียญแววนกยูงนะคะ เป็นเหรียญแววนกยูงนะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้ นี่เป็นยันนะคะ <laughs> เลข 1,000 พอดีเลยอ่ะเหรียญเนี้ย วัดห้วยด้วน สวยสวยอยู่สวยอยู่ จะแกะเองหรือว่าอะไรยังไงดีไปแกะเองไหมเพราะมีแค่นี้เอง ไปลุ้นกันเอาเองดีกว่าไหม ลุ้นกันเอาเองดีกว่าไหม อ่ะเอาไปลุ้นกันเอา8ท่านกันแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราไปหยิบอันนี้อ่ะ ไปลุ้นเอา8ท่านนะ มาแกะอีกองค์หนึ่ง เพราะว่าส่วนใหญ่น้องปอไม่ค่อยแกะของหรอกนะความจริงอ่ะ ข้างหลังเขาก็จะมีตัวนี้นี่สติกเกอร์ประทับไว้ว่า มีแต่คนรักคนชังไม่มีนะคะ หลายท่านเลยรุ่น ที่สนใจนะคะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์เนาะทางร้านนะคะ ยังมีอีกเยอะเลย หลากหลายรุ่นเลยนี่ ก็ลองสอบถามมาได้นะคะ หลายรุ่นอยู่ มีแต่คนรักคนชังไม่มี ดูซิว่าเราจะได้เนื้ออะไรกันอีก เนื้อเดียวกันเลย เนื้อเดียวกันเลย นี่ช่วงนี้น้องปาไม่เห็นไหมจะได้ยินเสียงโทรศัพท์เข้าเนี่ยน้องปาไม่ค่อยได้รับสายนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าแม่ตื่นนะรับนะคะ แต่ถ้าเกิดแม่ยังหลับอ่ะไม่ได้รับ แต่ตอนนี้ปาอัดคลิปอยู่เนาะก็ยังไม่ได้รับ <laughs> เป็นลงยาแดงสวย งานดีค่ะ งานดี ความจริงเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์นะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลยเนาะ ใครชอบรุ่นไหนก็สะสมบูชาได้ทุกรุ่นนะคะ อยู่ที่ศรัทธานะคะ หลวงพ่อท่านเสกให้ดีหมด บางรุ่นคือพิธีใหญ่พิธีดี แต่ส่วนใหญ่ก็จะเสกรวมๆกันค่ะ แล้วก็เกจิคณาจารย์มาเสกร่วมเสกพุทธาภิเษกก็เยอะแยะมากมายเลย อัดกันเต็มพลังเลย นะคะ ก็ดีๆสวยๆงามๆกันเกือบทุกรุ่นละค่ะ สวยงามสวยงาม ก็ที่เหลือก็ไปแกะกันเอาเองไหม ไปแกะกันเอาเองไหม ฝนก็จะตกฟ้าแรงมาก นี่ ก็พี่ๆท่านไหนสนใจเนาะสำหรับเหรียญแววนกยูงนะคะ ของหลวงพ่อพัฒน์นะคะ รุ่นมีแต่คนรักคนชังไม่มีเนาะก็สนใจก็ติดต่อสอบถามมาปาได้ค่ะ เดี๋ยวให้ลิงก์นะคะ รายละเอียดให้อีกทีหนึ่งเนาะโอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม เดี๋ยวหา อีก หลายๆรุ่นเนาะ แต่ว่าแบบรุ่นที่แบบว่ามีเยอะๆก็คงยังไม่ได้เนาะ ก็เอารุ่นที่แบบว่าเหลือนิดๆหน่อยๆนะคะ หอบมาได้ <laughs> หอบมาอัดคลิปที่โรงงานได้นะ เอ้ยไม่ใช่โรงงานค่ะ โรงพยาบาลได้นะคะ โอเค ก็ขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมสวนจองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทย์ สวัสดีค่ะ